สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฮึคือผมดื่มกาแฟนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาประมาณ 1คืนนะครับเพื่อรอปืน XM8 ที่ GM กำลังจะเอาเข้านะครับและตอนนี้เขาได้เอาเข้ามาแล้วนะครับและวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแคสเกมนี้นะครับ XM8 ฟรีไฟนะครับไม่พ้นฟรีไฟสักทีผมก็จะมาบอกทุกคนนะครับว่าอาทิตย์นึ่งเนี่ยมี7วันผมจะลงฟรีไฟถ้าไม่มีของใหม่ผมไม่ลงนะฟรีไฟเนี่ยผมจะลงเกมอื่นอย่างเดียวเลยจะดูไม่ดูก็ก็ต้องดูนะครับก็ต้องขอให้ทุกคนช่วยดูหน่อยนะมาครับว้าว โคตรเททุกคนเอ็กมแปดสีแดงนะครับโคตรเทโหมันติดอะไรวะเนี่ยอยู่ข้างในนะครับเป็นเอ่อคล้ายๆเป็นแค่ๆล้ายเอ่อกระป๋องหรืออะไรครับนั่นอะ่ะมันเป็นหัวอะไรอะ่ะหัวฟักทองเหรอหัวอะไรอะ่ะทุกคนมันหัวอะไรวะนั่นน่ะเออนี่ไงหัวฟักทองอันนี้เจาะเกราะบวกสองอันนี้อัตราการยิงนะครับสีเขียวเพิ่มหนึ่งระยะเพิ่มสอง สีม่วงดาเมจดเพิ่มหนึ่งแม็กกาซีนเพิ่ม2ส,สีม่วงน่าจะไก่สุดเลยนะครับผมว่าสีม่วงไก่สุดนะฮะสีแดงเดี๋ยวสีแดงเนี่ยน่าจะโหดสุดนะครับเพราะว่าอัตราการยิงตั้งสองนะครับแล้วก็แม่นยำหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามล่าหาสีแดงกันนะครับผมยาวขอแบบว่าแบบขอแบบสุ่มปุ๊บได้ของรัวๆโอเคปะ โอ้โหมาแต่ฟังอินงเกลือโอ้น้องๆพี่สุ่มได้แต่เกลือเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนตังก็ไม่ค่อยจะมีบ้านก็จนนะตอนนี้เงินซื้อกล้องชัดๆให้น้องๆดูยังไม่มีเลยนะครับตอนเนี้ยคือตอนนี้พี่จนมากเลยนะครับทุกคนคือโคตรจนผมก็ต้องแบบว่าหาเงินมาเติมเพชรให้น้องๆดูเนี่ยนะครับฟรีไฟ์ผมไม่มีตังเติมเกมแล้วนะผมยอมรับแบบไม่ไอายเลยนะครับคือตอนนี้ผมจนมากนะครับคือโคตรจน แต่ว่าทํำไงได้นะครับชีวิตมันก็ต้องสู้ต่อไปนะนครับยูทูบเบอร์มันเป็นงานที่ไม่แน่นอนนะครับโอ้โหแต่ว่าผมก็ไม่เคยลืมคนดูนะผมไม่เคยทิ้งช่อง y u t u b e นะผมก็ทาตลอดนะแต่ถามว่าเกมฟรีไฟล์ให้อะไรกับผมบ้างก็ให้เยอะครับให้เยอะให้เยอะแล้วน้องๆก็ให้ผมเยอะเช่นกันโอ้ยพอพูดว่าจนนี้อสูรมังกรออกรัวๆเลยนะครับจิกซอสีแดงอ่ามา ขอรัวๆขอรัวๆขอรัวๆเลยแบบว่าออกรัวๆเลยแามอนเชดมาอีกแล้ว,ว่ะทุกคนสวยพี่สวยฟึ๊บฟึ๊บฟึบอ, <ağ> อาหตกคือตกแต่เกลือเนี่ยขอแบบว่าเฟี้ยวฟ้วฟ้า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 แก้วโอ้โหมาตะฟากินเกลือรอบนี้อ่ะรอบนี้อ่ะ เอ้ยมาว่ะลูกแก้วมาอันหนึ่งก็โอเคอยู่หินแปลงล่างนะครับได้มาหนึ่งก็โอเคอยู่ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หมาดาฟากินเกลือมาดาฟักินเกลือมาอีกรอบฮะโบโอ้โหไม่มาโบโบโบ ว่าออกมาจากฟังกินเกลืออีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมโอ้โลูกแก้วอันเดียวมาจาฟังกินเกลือรัวๆเลยครับคุณผู้ชมหมดไปหลายเพชรแล้วนะเนี่ย GM เฉดมาอีกแล้วฮะฮมาแล้วมาแล้วรอบนี้ก็ต้องมาอีกนะ มันต้องอย่างนี้มันต้องให้แบบสมที่แบบว่าผมอดหลับอดนอนนะฮะเพื่อมาสุ่มปืนนี้แล้วมาแคสให้น้องๆดูให้มันได้อย่างนี้รอบนี้ก็ได้อีกแล้วนะครับมันต้องอย่างนี้มารวัวเลยครับรอบหลังมารัวๆเลยฮะสวยโัวฟโค้อโอฮรลูกแก้วก็มาครับ โอ้ oh, อีกนิดเดียวฮะคุณผู้ชมกลยจะถึงฟังฟันโอ้โหมาดับฟัฟกินเกลือรอบนี้อะโหะโอ,โอ้มาดับฟัฟกินเกลือเกลือบ่อยจังวะโคโอเคสวยหกสิเพชรกดรอบเดียวได้ให้มันได้อย่างนี้ผมพร้อมแล้วคุณผู้ชม XM8 นะฮะบัมคิน สีแดงอาราการยิง2แม่นยำหนึ่งตกมาเป็นของผมเรียบร้อยแล้วโอ้โหผมรอมานานแล้วนะฮะเอ็อันนี้นะะี่ครับผู้ชมจัดปุยจัดปุยของโปรดเลยฮะเอ็นี่รากหัวมันเลยฮะพร้อมเดี๋ยววันนี้ก็ยิงให้มันแบบสนั่นวันไหวไปเลยทุกคนลหลายๆคนบอกให้ผมย้อมผมนะผมว่าผมจะย้อมผมสีเหลืองนะทุกคนเหลืองดําอะ ทุกคนคิดว่าไงเฟี้ยวไหมจะได้แบบว่าเข้ากับโลโก้ช่องไงไปนะทุกคนเฟี้ยวผมบอกเลยเฟี้ยวเลยจะหากระเป๋าใหม่เท่ๆให้มันเข้ากับปืนก่อนนี่อันนี้น่าจะเฟี้ยวปะแชโด้โคเท่เท่ระเบิดไปเลยครับคุณผู้ชมเอาละฮะเข้ามาสู่เกมแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็ลงคนเดียวนะครับแล้วก็อกดแบบหนึ่งสี่เหมือนเดิมนะครับไม่รู้จะไหวไหมนะไม่ไหวก็แคชใหม่แค่นั้นเองเชดคนลงบานเลยฮนะตรงนี้โห2สองตัวนี้ต้องเป็นของผมแล้วแหละทุกคนถ้าไม่ได้คิวมันก็ไม่รู้จะพูดจะไกแล้วนะครับลงมาแบบนี้มีแค่สองตัวผมกดหนึ่งสี่หรือหนึ 2, ่งสองผมดูไม่ทันเลยทุกคนไอ้บกสูง นี่ไงเจอแล้ว x m 8แดสีแดงครับมาแล้วฮะเดี๋ยวมาดูฮะว่าจะลั่นไวแบบลั่นไวชนิดเรียกได้ว่าโกงหรือเปล่านะครับผมจะบอกว่าไอ้ปืนมันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยม,มันมักจะโหดเสมอน,นะครับทุกคนมันคือเรื่องจริงที่ทุกคนต้องรับให้ได้นะครับหลังจากนั้นสักพักหนึ่งมันก็จะโดนปรับกาก,ากลงนะครับเพื่ออะไรทุกคนก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับคือของใหม่ๆมามันจะต้องโกงนะครับ พักหนึ่งมันจะโดนเนิฟลงนะครับก็ทุกคนก็คิดเอาละกันนะครับผมสังเกตดูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย,ยมีคนมีคนมีคนงัดหัวโอ้โหอัดตัวน้อยหนึ่งผไม่โดนหัวเลยฮะหมบ้านตัวหนึ่งฮะอุยตะล่า,างกัดหัวน้อนหนึ่งลวงหนึ่งมบ้านมันจะลงมาหรือเปล่าวะ เอาไปเลยน้องเพื่อนล้มสองไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะลัดอ่ะโอเคมันไม่ลัดนะครับมันน่าจะตีเดียวกันเฮ้ยเสียงเสียงมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วทุกคนมันลงแล้วผมไหนวะนี่ไงๆๆนี่ไงนี่ไงไปไหนแล้ววะเสียงมันอยู่แถวๆนี้มันไปไหนแล้ววะ ไหนห้องมันวะทุกคนหาไม่เจอฮะตอนนี้น่าจะอยู่บนบ้านแหละอยู่บนบ้านชัวทุกคนอยู่บนบ้านชัว <c oughs> ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเก็บของฟาร์มชัวชัวช,วชิว ถ้าเกิดว่ามันลงมาเราค่อย้งัดกับมนันอีกทีนึงครับคุณผู้ชมผมเปลี่ยนมาใช้เป็นซองซองรัวแล้วกันนะครับซองควงลงมาสี่เพื่อนโอ้ไม่ใจเลยเพื่อนเป็นเรานะโอ้โหบวกไปเลยแลงไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดแลงไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดโอ้โหใชมเปตทุกคนเอเวนกมเขาไม่ใส่เดียวกับผมเลยอะแคมป์อย่างเดียวเลยผมว่าผมขึ้นไปผมก็พลาดนะครับไป เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันดีกว่านะครับแมเสียเวลาหาคนมากเลยนะไอคนเมื่อกี้เนี้ยทำให้แบบว่าคนเหลือที่แปอุ้ยอุ้ยเข้าหัวเข้าหัวโนนหนึ่งมันฟาเกอร์่วงแล้วฮะเพื่อนมานนะเพื่อนมันนะมาคนเดียวแลรวน้องสาวโอเคปาดแป๊บเดียวนะหายเลยเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ่ะโอโ้โหแปบ๊บเดียวจริงๆนี่ ต้องบอกเลยว่าแป๊บเดียวจริงๆปาดหัวโน1ว่านี่โอเคในโรงงานไม่มีนะตอนนี้ไม่เจอไม่มีไม่มีใครอุ้ยๆๆวิหลัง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 โอ้ยสัตว์ยับเลยเว้ด้านหลังเว้ใ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยวิ โอเก็บแตกเก็บแตกเก็บแตกโอ้พันยาพันยาลัวล้วโอ้เก็บแตกเก็บแตกเก็บแตกทุกคนโอ้ยแน่แน่แน่ยังไม่จบกับพี่อีกไอ้น้องทำไมไม่จบกับผมปล่อยผมไปเถอะครับผมไปสู้แล้วครับพี่เล่นตุอยอยู่ข้างบนแบบนี้ใครจะไปชนะพี่ได้อะครับพี่ เหลือ23คนนะน่าจะเหลือแต่พวกตึงๆนะผมว่านะคนอ่อนแอก็น่าจะตายกันเกือบหมดแล้วครับเหลือ21คนนะครับแม่จะถึง15คิวหรือเปล่าเกมนี้ไอคลิปแบบ78คิวแบบผมก็ค่อยอยากลงเท่าไหร่หรทุกคนมันแบบคิวน้อยน้องๆดูไม่สะใจนะครับอยากลงแบบคิวเยอะๆเวลาผมเล่นแบบ78คนะิวเนี่ยผมเอาทิ้งหมดเลยนะผมหาแบบยีคิวอย่างเดียวอุ้ยอุ้ยรัวมาก รัวมากทุกคนปกติปืนมันก็รัวอยู่แล้วอะนะทั้งรัวทั้งแม่นเมื่อกี้ติดหัวด้วยไปมันจะชาร์จผมแล้วทุกคนมันมาแล้วมนมาแล้ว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 ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งเอ้าหมดหมดแล้วครับเอ้า หมดแล้วหรอหมดแล้วหรอโอ้ยได้ไอวอร์เพิ่มด้วยไปโหได้หกคิวแล้วทุกคนหกคิวฮุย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 แมสซ์สามแมสซ์สามครับคุณผู้ชมสวยครับสวย 18คนสุดท้ายนะฮะตอนนี้เราใส่แมสเซ้นสานะทุกคนผมคิดว่าน่าจะยิงแรงมากๆเลยนะครับเราตอนนี้เนะี่ยคือแบบไม่มีใครมาหาผมเลยผมต้องเดินหาแต่ผมมั่นใจนะว่าปืน XM8 เนี่ยเป็นปืนที่งัดห่วงแบบค่อนข้างที่จะแบบติดท็อป3ของเกมแล้วนะที่งัดง่ายที่สุดนี่ครับคือมันมันงัดง่ายมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันลัวด้วยนะครับคือมันกดลัวได้เลยอ่ะโหมันเกียนตรงนี้แหละ าใครมีไว้ในครอบครองผมคิดว่าน่าจะรู้สึกดีนะครับสำหรับผมก็ขอเก็บไว้แค่สีแดงและกันสีอื่นก็ไม่สนใจนะครับเพราะว่าสีแดงนี่มันเน้นแบบเน้นขวนเร็วอะยิงเร็วอะความเร็วเท่านั้นที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนจําไว้เชื่อผมไม่มีอะไรอยู่เหนือความเร็วครับขานาดเวลายังแพ้ความเร็วเลยเคยดูเดอะแฟตป้าที่มันวิ่งแบบฟูทำให้แบบว่าเวลามันเป็นห่วงแบบผ่าอาวกาศอะอืม ไปทั่วแล้วไปสิปคนสิปคนน้องๆสิคนนะน้องๆไม่มีใครโผมาหาพี่เลยน้องๆนั้นๆหล่อ,อสุดสวยอยู่กันที่พีกนะครับตอนนี้ไม่เจอใครเลยไม่เจอเลยไม่เจอผู้ใดอยู่ไหนเนาะ สโซนก็ระเบิดใกล้ๆเรานะแต่ว่าไม่มีใครวิ่งออกมาจากเลโซนเลยนะไม่มีใครหนีไม่มีอะไรทั้งนั้นอุ้ยเจอละอุ้ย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 ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งแตกแตกแตกไปชาร์จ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 โอ้ยโอ้ยมันเล่นของแรงมันเล่นสไนเป็นสไนเปไว้โอ้โหรัวลัวจัดรัวจัดรัวจัดจัดลัวจัดจัดหลบอีกหนึ่งฮะวิวิล้างลัางล้ง หลังด้วยหน้าด้วยอุ้ยเข้าหัวโผก่โผโผอุ้ยชุบโผล่โผล่โผโผเรียบร้อยร่วงอีนึงเหลือตัวสุดท้ายฮะอ๋อผมกดหนึ่งสี่มาทุกคนเหลือตัวสุดท้ายฮะเมื่อกี้อยู่แถวๆนี้แหละไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้ เพื่อนอีกตัวหนึ่งไปไหนวะทำไมมีสามตัวอีกตัวหนึ่งน่าจะหนีไปแล้วนะครับหาไม่เจอเนี่ยฮะาวคิวเราไว้เฮ้ย <c oughs> ทุกคนเหลือสิบห้าตัวเฮ้ยผมบอกเลยว่าก็เดือดอยู่นะเอาเรื่องเดือดอยู่ <c oughs> เดือดอยู่ทุกคนเดือดอยู่ วิวิวิววิตรงนั้นอะไรวะนั่นอ่ะสิห้าตัวสุดท้ายขอเหอขอแบบจะต่ำกว่า15้าคิวได้ไหมมันแบบมันไม่เฟี้ยวอ่ะทุกคนทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาผมเล่นผมไม่ค่อยแบบลงแบบ7-8คิวต่อเกมเลยอ่ะอย่างต่ำๆต้องมีสิบ้าตัวขึ้นไปอ่ะนะครับโอโย่างไอวอไวมากเข้าหัวเข้าหัวก็เจ็บอยู่นะเข้าหัวก็เจ็บอยู่นะตัดนะตัว โอ้ติกระทะทุกคนเข้าหัวก็เจ็บอยู่นะทุกคนปืนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่บวกดามเมจแต่เข้าหัวเจ็บอยู่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยอะเฟี้ยวสุดๆโบ๊โบ,บไม่โดนไม่โดนหัวนะมาดิจะงัดให้ด้วยมาดิมุมนี้งัดสบายๆเลย โบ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 อเรียบร้อยติดหัวลวล,วลัวโอเนเซีวีเดียอครับแตกเลยนอนใส่หมวกสามก็ไม่อยู่ปอบบอกเลยหมวกสามก็ไม่อยู่ฮะมันรัวมันเร็วมันแบบมันสุดๆุดอะครับปืนนี้คือมันเป็นที่สุดของที่สุดของปืนรัวแล้วผมว่า11คิวแล้ววะเฮ้ยเอาวะอีกทีเดียวทุกคนอีกทีเดียว คิวแล้วเหลือ12คนสุดท้ายนะตอนนี้วงก็โคนเล็กเหลือ12คนผมว่ามีแต่ตัวแบบตัวเป้งๆอยู่แล้วแหละเพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นไก่เนี่ยจริงๆคือมันน่าจะเหลือประมาณสัก3-4ตัวแล้วนะครับวงแค่เนี้น่าจะเหลือตัวเป้งอยู่หรืออาจจะเป็นแบบว่าแบบไก่แคมป์วะทุกคนมันก็น่าจะไม่มีไก่นะมันก็มีแต่ตัวตึงๆนะอุ้ยเจอ โบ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 บโอ้โหอยากให้ติดหัวติดหัวแค่สองเม็ดทำคุณเสียวอืมทำคุณเฟี้ยวทำคุณเหลียวทำคุณเสียวได้สองตัวแล้วทุกคนวีไอวอยโอเคสิบสองคิวแล้วอีกสามคิวทุกคนอีกสามคิวเราจะเอาให้ได้สิบห้าขึ้นไปโอ้โหบาดเลยฮะบาดเลยฮะเฮ้ยมันมันมันนัวกันมันรัวกัน มันบวกกันมันบวกกันขาดผมไม่ได้นะคุณจะบวกกันแบบไม่มีผมไม่ได้นะครับพี่ผมขอเล่นด้วยคนดีครับมาแล้วครับพี่เต๋าพี่เต๋อมาแล้วพี่เต๋าเล่นด้วยนะน้องๆโบโบโบอุ้ยติดหัวอ้เจ้าหลอเจ้าหรอโบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอรุนแรงรุนแรงรุนแรงนะเราอ่ะรุนแรงเนาะโบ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 เรียบร้อยหัวสามเมตรติดเรียบร้อยล่วงไปอีกหนึ่ง เติมยาแ้างนึงนะวงบีบแล้วด้วยครับค no ุณผ oh, ู้ชมบอบบอบโอ้โหบอบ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 ห่วอีกแล้วทุกคนเกิน14คิวแล้ววโอ้ยยังมีครับยังมีอีกฮะในโรงเรียนยังมีฮะโอ้แต่ผมไม่อยู่แล้วฮะวงบีบครับไม่ไม่ไม่ไหวฮะถ้าเกิดว่าเรามาดักรอจะคิวมันนี่บวงบีบตายแน่นอนอืมวงแรงนะตอนนี้วงแรงนะ อย่าบอกนะว,ว่ามันจะตายแบบตายหมอกอะโอ้ยมันตายหมอกแน่เลยวิวิวิคนคนคนทุกคนคนเห็นคนแล้วฮะแต่ว่ายังไม่กล้ายิงคนระับเพราะว่าไม่รู้ว่าด้านหลังจะมาไหมรอเลยครับคุณผู้ชมเผื่อด้านหลังมาอ้อมันตายหมอกฮึโอ้เสียไปคิวหนึ่งมาดีมาด,มาดิไอ้นี้มันรู้แล้วผมยิงหลังมันอะ โอ้เมื่อกี้นี้ถือว่า15คิวแล้วทุกคนถือว่า15คิวแล้วอ่าติดหัวสวย15คิวแล้วจริงๆผมสิแล้วนะทุกคนโคตรไกลเลยมองไม่ค่อยถนัดมองไม่ค่อยชัด์หรอกมองไม่ค่อยชัดพูดไม่ชัดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแดงๆยิงไว้ก่อนโบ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 อุ้ยอุ้ยมันสวนมันสวนผมต้อง ไปทางบ้านนะนะครับไม่งั้นไม่ไม,ม่ไม่งั้นไม่รอดแน่ผมยิงกันยับแบบนี้โอ้ยจะเข้าวงยังไงวะเนี่ยทุกคนโอ้ oh my god เจ็ดคนนะตอนนี้ถ้าตัดผมออกก็เหลือประมาณหกครับหกตอนหนึ่งนะตอนนี้เอาไงดีอะ่ะ ออาไงเลทุกคนวิ่งออกไปเลยไหมถ้าเกิดว่าวิ่งออกไปก็ได้อยู่นะแต่ว่าเสียงเพ่าะวะ่ามันก็ต้องออกอะทุกคนมันไม่ยิงกันด้วยไงประเด็นน่ะมันลอยยิงผมหรือมันลอยยิงใครวะเนี่ยม,มันไม่มีตัวบวกอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขาหอสามตัดออกจากเกมไปก่อนหนึ่งตัวเข้ามาเลยครับพี่บบบบบวงหนึงโอ้โหดนลุมดนลุมอุ้ยลุยหนึ่งโอ้ลยหนึงคคิิมาแล้วพกเกอรสวย โอ้ยโอ้ยฉันเมื่อกี้ผมบอกเลยตึงเดือดเดือดเดือดแล้วตึงโอ้ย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 อะไรจะทำอะไรทำอะไรหรอพี่อยากกับไคโดร,รู้จักไคโดเปล่าหืมกลับมาดิครับเล่นกับไก่มาหน่อยทุกคนหยอกมันหยอกมันทุกคนหยอกมัน กุเอ้ยโอ้โหคุณโดนใกล้ยิงตายเอ้ผมพลาดเองอ่ะครับทุกคนผมพลาดเอง ก็จบแล้วนะครับผมก็มานั่งดูตัวเองย้อนหลังนะครับก็ตลกดีนะครับก็อย่าไปซีเรียสเลยนะครับแพ้ก็ชนะก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะฮะหนึ่กำลังใจเท่ากับ1นึ่งไลค์นะครับทุกคนผมรักทุกคนนะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยรักผมก็ตามดูเกมอื่นๆด้วยนะครับอย่าดูแต่ฟีฟนะคือผมเล่นแบบหลายเกมต่อจากนี้ผมจะเล่นหลายเกมนะครับทุกคนกวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ